สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ 16 เมษายนเนาะพี่น้องเนาะก่อนจะไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะค่ะพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าสิคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้อง บ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า แนวทางนี้เป็นแนวทางแม่นมากคันเทพว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าแม่นมากคันเทพเพิ่นให้มาเนาะจ้าเพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องงวดนี้เด่น3เด้อจ้าพี่น้องจ้าเด่น3เนาะค่ะเพิ่นก็มี03 13 33 83และ93เนาะจ้าจากแนวทางแม่นมากคันเทพเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดมักแนวทางเพิ่นก็จวดจาดได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า ดับลอยบนว่าซั่นเนาะค่ะพี่น้องคะดับร้อยบน แนวทางของ คนกำแพงเพชรเนาะคนเพชรบูรณ์เนาะจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นบอกว่าดับร้อยบนอยู่ที่01 015เนาะค่ะ ดับข้างทึ่งเนาะค่ะพี่น้อง ดับข้างทึ่ง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางมาครบ2ตัวล่างแนวทางของแอดพัชมนเนาะพี่น้องเนาะ มาครบ2ตัวล่างว่าสั่นจากงวดที่แล้วเข่าเก่าเก่าเนาะพี่น้องเนาะ งวดนี้9125เหมือนเดิมค่ะ มาครบ2ตัวล่างเนาะพี่น้องเนาะคันผู้ใดมักกัดจวดจาดฟาดเบิ่มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ พิจารณาน้ำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง เพิ่นบอกว่าเป็นแนวทางของอัน แอดโตวสันเนาะพี่น้อง บนเน้นๆคือ63 863ข้างล่าง56มากระจวดจาดฟาดบึมน้ำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะพิจารณาน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ จากแนวทางแอดโตวสันค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแปรปกฉลากเนาะค่ะพี่น้องคะเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่า387ว่าซั่นพี่น้อง387 798 368 788 6 869 789 2ตัวอยู่ที่78 69 56 46และ38เนาะจ้ะอ่ะมากระจวดจ้าน้ำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะพิจารณาน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า เป็นแนวทางฟันเม็ดเดียวเน้นๆเน้นๆเลยว่าสั่นเน้นลอตเตอรี่เด้อว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าจากแนวทางของอาจารย์ตั้มมาตามสัญญาเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่าฟัน58ตัวเดียวเน้นๆอ่ะพี่น้องมากระจวดจาดน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะพิจารณาน้ำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะสำหรับผู้ใดมักแนวทางของอาจารย์ตั้มมาตามสัญญาเนาะจ้ะ ฟันขาดเม็ดเดียวเลยเนาะพี่น้องเนาะ มากระจวดจาดฟาดบึมน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง เพิ่นบอกว่าเอาแนวทางมาจับมัดโฮมกันเนาะพี่น้องเนาะ เอามาจับมัดโฮมกันจากแนวทางของอันแอดจิตเนาะค่ะพี่น้องว่าของผู้ใดเนาะจ้ะแอดจิต กับอาจารย์ท่านอีกท่านหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องงวดที่แล้วเขาเจ้าจับมัดโฮมกันได้07เนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นจับมัดโฮมกันว่าซั่นพี่น้องได้ ชนตัวเดียวคือ6006ว่าซั่นค่ะพี่น้องอ่ะว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ กะมักผู้ใดมักกะจวดจาดน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะจับมัดโฮมกัน ฟันเน้นๆไปโหลดเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง ปรับสูตรใหม่คู่โตดบนว่าสั่นจากแนวทางของนมหน้าหวานเนาะจ้ะเพิ่นไห้มาเนาะจ้ะปรับสูตรใหม่อยู่ที่02 04 05 12 14และ15เนาะค่ะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทาง สองตัวล่างแนวทางของแอดนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยเนาะพี่น้อง ข้างเทิงลงไปแล้วหมู่บ้านเนาะพี่น้อง อันเพื่อนๆถามหาพี่น้องคะอันเบิ่งให้จบคลิปเนาะค่ะพี่น้องเนาะจังสิรู้ว่าลงไห้บ่ลงไห้เมื่อวานลงให้แล้วเพิ่นก็ถามหาอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งได้จบคลิปอันคันเบิ่งบ่จบคลิปพี่น้องอาจจะพลาดเนาะพี่น้องเนาะพลาดแนวทางอาจารย์ที่ท่านมักเนาะค่ะเนาะ อันมาเบิ่งเลยค่ะงวดนี้เพิ่นบอกว่าฟัน8กับ9ว่าซั่น79 98 69เน้นๆคือ68กับ87ว่าซั่นจากแนวทางของแอดนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือแนวทางล่างเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทาง 10 หน่วยบนบัวลอย สูตรใหม่ สูตรใหม่ว่าสั่นพี่น้อง งวดเพิ่นลงเป็นงวดที่แล้วเป็นงวดแรกเนาะจ้ะ 10 หน่วยบนงวดที่แล้วให้ 7 กับ 8 มา 7 เนาะจ้ะ มาหลักหน่วยเนาะพี่น้องเนาะ งวดนี้ 2 กับ 3 อ้าว มักกะจวดจาดฟาดเบิ่มนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง แอดบิวสันเนาะจ้ะ ผู้ใหญ่แอดบิวสัน เพิ่นบอกว่าวิ่ง 2 วิ่ง 2 ฟัน 2 เม็ดเดียว 23 32 ว่าสันพี่น้อง รอง 22 33 และ 24 เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางโครงสร้างหน่วยล่าง โครงสร้างหน่วยล่าง แนวทางของแอดวันชัย งวดที่แล้วโครงสร้างหน่วยล่างให้ 9 เนาะจ้ะ งวดนี้เพิ่นบอกว่าโครงสร้างหน่วยล่างอยู่ที่ 2569 เนาะจ้ะ หลักหน่วยเฉพาะหลักหน่วยเนาะค่ะเนาะ จากแนวทางของแอดวันชัยเนาะค่ะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางคู่โต๊ดบนของแอดระเด่นเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งค่ะว่างวดนี้แอดระเด่นลาวให้อีหยังมาคู่โต๊ดบนเนาะจ้ะ มีอยู่ที่ 06 07 08 16 17 18 26 27 และ 28 จากแนวทางคู่โต๊ดบนของแอดระเด่นเนาะจ้ะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทาง สจ.การช่างว่าซั่นพี่น้อง แนวทางไปต่อบ่รอดอกว่าซั่น แนวทาง 10 หน่วยบนเนาะค่ะ 10 หน่วยบน สจ.การช่างงวดที่แล้ว 902 มา 0 เนาะจ้ะ มาหลัก 10 เนาะพี่น้องเนาะ งวดนี้เพิ่นบอกว่า 1 2 4 บ่มาหลัก 10 กะหลักหน่วย สจ.การช่างเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอดบุญมนัสเนาะค่ะ เด่นบนว่าซั่นพี่น้อง เด่นบนแอดบุญมนัสอยู่ที่ 2369 มาตัวเนาะค่ะ อ่ะ มากระจวดจาดนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางสองตัวบนอาจารย์สมเนาะค่ะ สามตัวแคปนะ คือว่าพี่น้องให้พี่น้องแคปหน้าจอตอนนี้เลยเนาะค่ะ ยายไพสีจะอ่านแต่สองตัวให้เนาะค่ะเนาะ เพิ่นบอกว่า 50 56 58 80 86 และ 88 อ่ะ มักกะจวดจาดฟาดบึมได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางของแอดเฉลิมพลว่าซั่นพี่น้อง เพิ่นบอกว่างวดนี้บนมี 8 ว่าซั่น อ่ะ มากะจวดนำเพิ่นได้ค่ะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางสองตัวล่างว่าซั่นพี่น้อง สองตัวล่าง เอาชุดเน้นเลยเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่า 71 18 และ 15 มักกะจวดจาดฟาดเบิ่มนำเพิ่นได้เลยเนาะ จากแนวทางอาจารย์ตั้มมาตามสัญญาเนาะค่ะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางมนุษย์ล่าฝันเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่ามาเมิดล่างตรงๆ ฟัน 58 กับ 76 คิดว่าถืกแน่นอนว่าซั่นพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอดบักหำน้อยเนาะจ้ะ ฟันรัฐบาลไทยมาแล้วเนาะ ฟันตำไทยมาแล้ว ฟัน 8 เนาะจ้ะ 82 84 สามตัวพี่น้อง 238 248 348 ตัวกัน 432 กับ 83 ว่าซั่น อ้าว มักกะจวดจาดฟาดเบิ่มนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ โอ้ เพิ่นบ่เคยให้แบบนี้จักเทื่อเด้พี่น้อง เพิ่นให้แต่วินเนาะจ้า งวดนี้เพิ่นจับสามตัวมาให้ มักกะจวดจาดนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะ จากแนวทางของอันแอดสั่งคนคิด แอดสั่งคนที่เป็นแอดบักหำน้อยเนาะจ้ะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางดับหน่วยบนว่าซั่น ดับหน่วยบน ดับหน่วยบนว่าซั่น งวดที่แล้วดับ 0 มา 7 เอาอยู่เด้อพี่น้อง 0 มาก็จริง แต่บ่ได้อยู่หลักหน่วยเนาะพี่น้องเนาะ ของหลวงปู่ชัยเนาะค่ะ งวดนี้ดับ 4 หลักหน่วยว่าซั่นค่ะพี่น้องค่ะ มีสิทธิ์มาหลักร้อยและหลักสิบได้เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางหนูน้ำสมาย เพิ่นบอกว่าหลักร้อย เพิ่นรอหลักร้อย มาหลักร้อยพี่น้อง เหลือหลักสิบอย่างเดียวเนาะจ้ะ หลักร้อยมาแล้วเนาะจ้ะ งวดที่แล้ว 906 มา 9 เนาะพี่น้องเนาะ หลักร้อยเพิ่นเนาะจ้ะ งวดนี้ 017 ว่าซั่น ร้อยบนหนูน้ำสมายเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางดับหน่วยบนว่าซั่น งวดที่แล้วดับ 6 เอาอยู่เนาะจ้า ออก 907 มา 7 เนาะพี่น้องเนาะ หลักหน่วยเนาะค่ะเนาะ งวดนี้เพิ่นบอกว่า 1 ไม่มาหลักหน่วยว่าซั่น อ่ะ ว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า เฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางของแอดนี่ว่าซั่นพี่น้อง เพิ่นบอกว่า 10 ล่างงวดที่ หน่วยบน 10 ล่าง เลขเด่นบนเพิ่นบอกพี่น้อง เพิ่นบอกว่างวดที่แล้วให้ 0 เนาะค่ะเนาะ มา 907 เนาะจ้ะ 7 มา 0 บน โอ้ย 0 มาบนเนาะค่ะ งวดนี้เด่น 6 ว่าซั่นค่ะพี่น้อง ว่าไปตามสูตรเนาะค่ะ ท้ายคลิปนี้ยายไพศรีกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้า ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุผู้สุคนเนาะพี่น้องเนาะ วาจาใดที่ยายไพศรีเว้าบ่ม่วน หรือว่ายายไพศรีอ่านตัวเลขผิดเนาะพี่น้องจ๋า ขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะค่ะ ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้า ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพศรีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า